ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องAun_cactusนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนคนมาเปลี่ยนกระถางและ ปลูกแอสโตรนะครับผม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นแอสโตรวีนะครับ เป็นแอสโตรวีไทยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแอสโตรที่ผมได้สั่งซื้อมาจาก ทางออนไลน์นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นแอสโตรวีไทยนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับแอสโตรวีไทป์เหมือนกัน จะแอสโตรวีจะดูได้จาก ตัว V ตรงนี้เลยนะครับ ดูได้ชัดก็คือเป็นตัว V ก็คือแอสโตรวีไทป์แน่นอนนะผม ส่วนแอสโตรวีนี่ก็คือสังเกตได้จากรูปตัว V กับผิวเขานี่เลยนะครับตัว V ครับผม จะเป็น V ไทป์นะครับ ส่วนเรื่องสายพันธุ์หรืออะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้น ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่มีความรู้มากขนาดนั้นนะ เพราะส่วนตัวผมแล้วผมจะเน้นไปในทางสายยิมโนมากกว่านะครับ เพราะสายแอสโตรผมจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแอสเท่าที่ผมรู้คือในมือและที่เห็นอยู่ตอนนี้คือจะเป็นแอสโตรวีไทป์นะครับ นี่ครับ ลวดลายจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ชื่อเขาก็เป็น V ไทป์เหมือนกันนะ เพราะลวดลายธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มา ไม่ให้ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ ชื่อซ้ำกันก็จริงแต่ลวดลายเขาจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับนี่ครับ ส่วนเรื่องราคานั้นก็อยู่ที่ความสวยงามของแต่ละต้นแต่ละ V นะครับนี่ครับ ถ้า V เขาชัด ถ้า V เขาชัด V เขาเต็มบ้าง V เขาเต็มหัวแบบนี้นะครับ ราคาก็ จะสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับนี่ครับ อันนี้คือ V เต็มหัวเลยนะครับ ส่วนถ้า V ยังไม่เต็มหัวแบบนี้นะครับ V มาแต่ยอดอย่างนี้ยังไม่เต็มหัวขนาดนี้นะครับ ราคาก็ จะถูกกว่าตัวที่เต็มหัวแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาท่านผู้ชมมาย้ายกระถางกับปลูกแอสโตรนะครับ ส่วนเรื่องดินสายพันธุ์แอสโตรนี่คือเขาจะชอบดินโป่งมากกว่ายิมโนนะครับ เพราะฉะนั้นดินที่ปลูกยิมโนถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับ ถ้าใครมีวัสดุหรืออุปกรณ์ที่จำกัดจริงๆนะครับ ก็สามารถเอาดินสูตรยิมโนมาปลูกได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมดินของผมเป็นสูตรของยิมโนโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเอามาปลูกแอสโตรแล้วผมเลย ใช้ขุยมะพร้าวกับทรายนะครับทรายหยาบทรายก่อสร้างนะครับ ผสมลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้วัสดุมีความโป่งนะครับ มีความโป่ง นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมจะไม่ใช้วัสดุที่หายากๆ เช่นเพอร์ไลท์เช่นหินภูเขาไฟอะไรพวกนั้นครับ ผมจะเน้นวัสดุที่หาได้ง่ายๆนะครับผม และ มือใหม่สามารถหาได้ง่ายและทำตามผมได้เลยนะครับ ดินจะโป่งกว่าสูตรยิมโนนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็จะมา เริ่มกันเลยนะผม เราก็แรกเราก็เอาหินออกก่อนนะเพราะตอนที่ผมซื้อมาเขาส่งมาทั้งกระถางนะครับผมจะไปเปลี่ยนเป็นกระถางผมเองนะครับซึ่งเป็นกระถาง2นิ้วครึ่งครับกระถางของทางร้านเป็นกระถาง2นิ้วนะครับกระถาง2นิ้วครึ่งก็จะเป็นกระถางทรงกลมแบบนี้นะครับใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ อย่าใช้กระถางใหญ่มากนะครับเปรียบเทียบดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ตัวต้นกับขอบกระถางห่างกันประมาณเซนถึง2เซนพอครับเพราะถ้ากระถางใหญ่แล้วความชื้นมากนะครับพอความชื้นมากรากก็จะเน่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมคนไหนควบคุมความชื้นได้ก็ไม่เป็นไรนะครับจะเอากระถางใหญ่หรือกระถางเล็กก็ได้นะครับแต่สำหรับในที่นี้ผมเน้นความสวยงามด้วยและควบคุมความชื้นด้วยนะครับผมเลยหากระถางที่พอเหมาะกับต้นเขานะครับ นี่นะครับผมก็เอาหินออกก่อนเลยนะครับ หินนี้ก็สามารถใช้ต่อได้นะครับ ส่วนดินนี้ก็เป็นดินเก่านะครับก็ ไม่แนะนำที่จะเอามาใช้เดิมนะครับเอามาใช้ซ้ำนะครับเพราะเขาอยู่ในนี้ เขาอาจจะอยู่ในนี้เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับก็สามารถใช้ดินใหม่ได้เลยครับดินเก่านี้ก็ไปใช้กับ ต้นไม้พันธุ์อื่นนะครับก็บีบกระถางนิดหน่อยนะครับบีบกระถางนิดหน่อย แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับจะสังเกตได้ว่าทางร้านเขาใช้ดินที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับดินโป่งมากเลยครับนี่ครับ สังเกตได้ว่าดินจะโป่งมากเลยครับ เพราะเขามีวัสดุมีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟที่ครบเลยครับนี่ครับถ้าดูใกล้ๆคือ นี่ครับคือแทบจะไม่มีดินเลยครับจะเป็นแต่หินภูเขาไฟเป็นเพอร์ไลท์มากกว่านะครับของทางร้านนะครับ ก็สะบัดออกนะครับ แล้วก็เช็ครากดูนะครับว่ารากมีเพี้ยมีเชื้อราอะไรหรือเปล่านะครับดูนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ลงปลูกได้เลยนะครับ ก็บีบี้ดินเก่าออกเพราะไหนๆเราก็จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับเราก็ เอาดินเก่าออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ให้เขาได้รับสารอาหารใหม่ๆเข้าตัวเขานะครับนี่ครับ จะสังเกตนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือเป็นปัญหาของคนที่ชอบเลี้ยงแอสโตรโดยเฉพาะนะครับ คือแอสโตรตัวแตกนะครับนี่ผมจะให้ดูอีกตัวอย่างนะครับนี่ครับ เห็นชัดไหมนี่ครับแอสโตรตัวแตกนะครับนี่ครับตัวแตก แอสโตรตัวแตกแบบนี้ก็เกิดจากการที่ ให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ อาจจะมีหลายเหตุผลครับซึ่งในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างมาแค่เหตุผลเดียวคือให้ปุ๋ยมากเกินไปก็คล้ายๆที่ว่า ให้อาหารมากเกินไปจนเขาตัวแตกตัวปริออกนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากครับถ้าตัวแตกแบบนี้เราก็ งดเว้นน้ำสักอาทิตย์หนึ่งรอให้แผลที่ตัวแตกเขาแห้งนะครับ รอที่ นี่ครับรอให้แผลที่เขาแห้งแต่ที่ผมซื้อมานี่คือเขาแผลเขาแห้งหมดแล้วนะครับตัวแตกตรงนี้เลยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผม ดินเก่านี้ก็ไปใช้กับ พืชไม้พันธุ์อื่นได้นะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ ก็กระถาง2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็มะพร้าวสับนะครับรองก้นกระถางเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนพวกนี้ก็จะคล้ายๆการปลูกยิมโนปลูกไม้สายพันธุ์อื่นๆเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครมีถ่านหรือหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ๆก็สามารถเอารองแทนมะพร้าวสับตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ลองกะดูดีๆนะครับ นี่นะครับ ผิว ให้ต้นห่างจากขอบกระถางประมาณเซน2 เซนนะครับห่างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ เอาดิน ที่ผสมแล้วใส่ลงไปนะครับ และ ปุ๋ยนะครับ และสตาร์เคิลจีนะครับ ใส่กันเพลี้ยกันแมลง แล้วก็มาสังเกตดูรากอีกทีนะครับว่าเขามีปัญหาไหมตัวแตกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับอันนี้ลายวีชัดนะครับ ลายวีชัดเต็มบ้างเลยนะครับ เต็มบ้างเต็มภูนะครับ นี่นะครับลายวีชัด นี่นะครับ เราจะให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ พยายามถือต้นไว้ก่อนนะครับถือต้นเอาวางลงไปก่อน ประคองต้นถือต้นให้ลอยๆจาก กระถางก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาดิน ใส่ลงไปนะครับ ดินใส่ลงไป แล้วก็เคาะกระถางนิดหน่อยนะครับเคาะกระถางเพื่อให้ ดินเขา เข้าไปอยู่ในระหว่างรากของต้นเขานะครับ นี่นะครับ พยายามให้หัวเขาให้หัวไม้เขาอยู่ตรงๆไม่เอียงไปไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมาโรยหินทีหลังนะครับ นี่นะครับอีกทีนะครับ เอา วางลงไปอย่ากดนะครับอย่ากดมากนะครับเพราะเดี๋ยวถ้ากดมากเดี๋ยวรากเขาก็จะช้ำในแล้วก็เขาจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แอสโตจะปลูกง่ายกว่ายิมโนนะเพราะด้วยความที่ว่าแอสโตเขาเป็นหัวกลมๆหัวเกี้ยงๆครับ แต่ถ้าเป็นยิมโนนะครับหัวเขาจะมีหนามมีพูมีบ้างทำให้เกะกะในการปลูกนะครับแอสโตก็จะปลูกง่ายนะครับ เพราะหัวเขากลมๆเกี้ยงๆเนี่ยครับเราก็เอาวางเสร็จแล้วก็เอาดินใส่ได้ตามสบายเลยครับ ส่วนเรื่องสูตรดินนั้น สูตรดินสำหรับยิมโนนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถกดที่ตัวไอบนคลิปข้างบนนี้ได้เลยนะครับแล้วสำหรับปลูกแอสโตตัวนี้นะครับผมเอาดินสูตรนั้น มาผสมกับ ขุยมะพร้าวและก็ทรายนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขามีความโปร่งนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีขุยมะพร้าวมากกว่านะครับ พยายามจัดให้หัวเขาอยู่ตรงกลางกระถางนะครับจะได้มีความสวยงามนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการโรยหินโรยหน้านะครับ นี่นะครับ ผมนี่ก็เป็น หินโรยหน้านะครับผมใช้หินปกติครับหินแม่น้ำหินกรวดแม่น้ำนี่แหละครับเพราะมันราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายๆนะครับผม ส่วนเรื่องเบอร์นั้นผมต้องขออภัยนะครับผมไม่รู้เรื่องเบอร์นะครับแต่ก็ขอให้เลือกขนาดที่ดูดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปจนทำให้ไม้เราดูไม่เด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็โรยไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงนิดหน่อย หินโรยหน้านี้ก็เป็นตัวช่วยหลายอย่างนะครับทั้งที่เวลาเรารดน้ำไม่ให้ดินกระเด็นออกนะครับ ทั้งประคองตัวต้นด้วยนะครับนี่ครับ ประคองตัวต้นยังไงนะครับก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรงโคนต้นนะครับ กดหินลงโคนต้นอย่ากดแรงนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปโดนต้นก็จะเป็นแผลอีกนะครับ ก็พยายามจัดหัวไม้จัดดินให้เข้าที่ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของการ ปลูกแอสโตรนะครับผมเพราะส่วนมากช่องผมจะเน้นไปในทาง สายยิมโนมากกว่านะครับ ถ้าผิดพลาดหรือความรู้ ผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะ ความรู้แอสโตรผมไม่ได้มากเหมือนยิมโนนะครับเพราะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของการทำแอสโตรนะครับ เราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยดูอีกทีนะครับ นี่นะถ้าหัวเขาเอียงนะครับพยายามเอียงหัวมาแบบนี้แล้วก็เอาหิน ยัดลงไปตรงโคนต้นนะครับ นะครับอันนี้ก็ดูเหมือนเอียงนะครับแล้วก็เอามือเอียงหัวเข้ามาแล้วก็ยัดหินลงไปนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาเดือนถึง2 เดือนนะครับรากเขาก็จะเดินปกติแล้วครับ เอียงแบบนี้ นี่นะครับผมก็จะให้ดูใกล้อีกทีนะครับนี่ครับถ้าปลูกเสร็จแล้ว จากหัวเขากับกระถางก็จะห่างประมาณเซน2 เซนนิดๆนะครับ ก็กำลัง ความห่างกับหัวกับกระถางกำลังพอดีเลยครับนี่ครับ กำลังพอดีกับความพอเหมาะกับกระถางนะครับ นี่นะครับผมก็จะให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถรดน้ำได้เลยนะครับแต่อย่ารดมากนะครับเพราะรากเขา อยู่ในช่วงปรับตัวกับดินใหม่นะครับรดพอที่ให้เขาเปียกผิวดินนะครับเดี๋ยวผมจะรดให้ดูนะครับส่วนเรื่องการตั้งวางก็เอาตั้งวางในที่แสงแดดรำไรก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปตั้งสู้แดดแรงๆเหมือนต้นปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารดน้ำให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องการรดน้ำก็รดนิดหน่อยพอครับรดแค่นี้พอครับ รดพอล้างผิวดิน ล้างผิวหินล้างผิวดินนะครับ นี่พอครับ ก็เอาไปตั้งวางในที่แสงแดดน้อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปตั้งวางแสงที่แสงแดดมากๆนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการย้ายกระถางและเปลี่ยนกระถาง แอสโตรนะครับ เป็นแอสโตร วีไทป์นะครับผมถ้าความรู้ที่ผมได้พูดหรือถ่ายทอดไป ผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะความรู้กับ ความรู้สายพันธุ์แอสโตรผมมีไม่มากขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่องAun_cactusนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆที่ทางช่องผมลงไว้ให้นะครับขอบคุณครับ